ครับ
คลิปยืนถ่ายตรงคลิปยืนถ่ายตรงนี้นะคะ เด็กๆรอรับตรงนี้เข้าแถวด้านนี้นะคะ เข้าแถวด้านนี้เลย
เข้าแถวด้านนี้นะครับวงสัอง
สวัสดีคร บนี่
เข้าแถวด้านนี้เลยนะคะ อีเจมานาเป็นผู้นั้น
มือสวยใหม่
น้องมานะเลี้ยงน้ำนะครับ น้องมานะเลี้ยงน้ำทีมงานนะครับ
วันนี้ขอบคุณ
วงสองวงสองรับน้
เนี่ยชัดเจนครับชัดเจน ชัดเจนเลย
วันนี้ขอบคุณน้องมานะแล้วก็น้องฮักเพลงเลี้ยงน้ำพี่พี่ๆแดนเซอร์วงส
อ่า
แมนแมน
องนะครับ วันนี้เราหารกันเนาะ
แมนอาย
โอเค
ำหารสาม
หันสองละแม่อู้
เอาหยิบเอาเลยคนละขวด
เดี๋ยวเอาจะอันนี้เดี๋ยวให้ให้น้องฮักเพลงแจกให้น้องฮักเพลงกับน้องมานะแจกเนาะ
เดี๋ยวที่น้ำขวดให้ ข้างล่างเป็นน้ำส้มนะ ข้างบนจะเป็นน้ำน้ำ
ได้ก็หยิบเอาเลยเนาะ
โชว์หยิบเอาเลยนะคะ
หยิบเอาเลยเอาเลย
อ่าหยิบเอาเลยครับ
ตรงนี้เป็นน้ำเอง
แล้วเราฮักเพลงมาอยู่ตรงนี้
อ้ำไอ้ยินยิน
ฮักเพลงถือก่อน
อ๋อสมกด
ถ่ายนะ
อาถ่ายหน้าปกก่อนคุณพี่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อน
สู้สองนิ้วด้วยครับ
อ่า
โอเคครับ
โอเค
ก็ไทยเป็นที
หยิบเอาเลย หยิบเอาเลยครับหยิบเอาเลยครับ
ยิบเอาค่ะยิบเอาล่ะยิบเอาเอาลูกยิบเอาลูกให้ลูกยิบเอาล่ะ
นี่นะคะเป็นน้ำที่ น้องฮักแพงกับน้องมานะ
วันนี้น้องมาแพงกับน้องมานะนะครับเลี้ยงน้ำ
ข้างล่างก่อนเลยเด้อ นั่งข้างล่างก่อนเลยเด้อ
เลี้ยงน้ำแดนเซอร์
ข้างล่าง
ต้อนรับแดนเซอร์เข้าใหม่ด้วยนะคะ
วงสองนะครับ
เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ๆน้องๆนะคะ ในวง
อ่า
เนี่ยจากเก้ากำเป็นปัจจัยน้ำ
แก้เมื่อยนะครับ แก้เมื่อยนะครับผม
นะคะ
มาทานในมือนี้
งาน
บ่ได้ขาดดีๆน้องหักเลี้ยงแล้วก็น้องมานะในมือนี้
รับไปเยอะแล้วนะคะ
เอาสู
ขอบคุณค่ะ
อีนี่อยู่แจไหนอะไรมัน
เออ
ขอบคุณค่ะ
หนีไหมไปรับมัน
เอิ่นกันมาเด้อเอิ่นกันมาเอิ่นกันมาครับ
ใครยังไม่ได้เรียกเพื่อนมานะลูก
อ่า
สิบห้าของพี่วัดเขาว่าสิบห้า
หยิบเลยนะคะ
ขอเป็นอ่างเปาเนี่ยขอบคุณครับ เก่งเลี้ยงเจ
นี่นะคะ
อ่าพี่วัดพี่วัด
วันนี้ขอบคุณลูกชายนะครับ เลี้ยงน้ำ
นั่นเหรอ
วงสองในวง
ของพี่วัดสิบห้าสามศูนย์
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะผอมไปด้วยกัน
เราจะพร้อมไปด้วยกันนั่นวะ
เอาอะไร มีหยิบหาคนเท่านี้กี่คุณเดชคุณอะไรยัง
โอแมน
เออเดี๋ยวว่าถอก
มีอีกอยู่
เมื่อวานนี่มากับสามสิบแล้วยังคุณเดชคุณ
นี่ประมาณหาสิบป่ะครับมือนี้ประมาณหาสิบเนาะประมาณนี้
กูคูณหานะ
วันนี้จะบอกว่าแดนเซอร์แบบเข้าเยอะมากซ้ำนี่
อะไรลูกมามา
อ่า
ยังมาเบิดเนี่ยค่ะ ยังเหลืออีกเยอะมาก
ยังเหลืออีก
บอกว่าทีแดนปีนี้เต็มเวทีแน่นอนนะคะ
อ่าพรุ่งนี้จะมาอีกสองทีม
เรียกกันมาเอาน้ำ
หลอกลวงเขาอีกแล้ว
อันนี้ที่เราไม่
อ่าเมาน้ำลูกเมาน้ำแก้เมื่อยแก้เมื่อยลูก
นะคะ หยิบได้เลย
หยิบเลยลูกหยิบเลย
สู้นะ ขอบคุณพ่อวัดที่เลี้ยงน้ำ เป็นตาเลี้ยงไอ้วาดไอ้วาดเป็นตาเลี้ยงที่จังสิ
ขอบคุณบ้านน้องมานะกับน้องฮักแพงเลยนะคะ
แก้เมื่อยกันนะครับ ผมเต้น
พอสามสิบบอก
พากันเต้นกันแดนเซอร์นะครับเมื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะครับ
สามสิบสามนี่ไงสามสิบสี่
เอานี่ไม่ใช่นี่นี่คุณครู
อันนี้คุณครูค่ะ
อ่านี่คุณครู
นี่นะคะ
พี่มาหนูกินน้ำส้ม มาเรื่องนี่บอก โอ้ยพี่พี่เขาก่อนนะไอแจกนะ
เอาพี่
อ่ะอ่ะพี่ครับ
พ่อ
ขอบคุณครับ
หนูเอาน้ำส้มนะ แจกตากล้องพอตากล้อง
แจกตากล้องพร้อมไอ้ายน้ำลูก
ก็ไปให้แม่เดี๋ยวสักคนนะ
ลูกไอ้ายน้ำ
โอ้แม่เดี๋ยวเอาให้แม่เลย
เอาได้แล้ว
ครับพี่เอา
โอเค
พี่พลอยเอาไหม
อา
ก็เอาแล้วแล้วเราไปอีก
ขอบคุณนะคะ กล้องได้น้ำหรือยัง
อา
กินฟรีตลอดปีตลอดไป
ได้น้ำยัง นี่ไงนี่ไง
หมดแล้วยังอยากกินเย็นๆหวานๆ
เอา
หยิบเลยในถังจ้า
เอาน้ำกล้องเอาน้ำ กล้องหยิบเอาน้ำลูก
เอา
เต้นซ้ำกันคือเป็นตะเมอยก็มูเนี่ย
คุณพี่คุณพี่
หม้อนี่แม่ยางตายกับโอกนี่แหละ
อุ๊ย
อีหลีเด้
บอได้เต้นโดนเนาะ
บ่ได้เต้นโดน พี่วัดบ่ได้เต้นโดน บ่ได้ออกกำลังกายครับ
งานนอกไร
มาสิลงทาเบสิกพะนะเกียรมันจบเพลง
ลิกจิกลิกจิก
ลิกจิก
เออคือว่าที่แรกคือได้ยินท่าเบสิก
จะจบเพลง
บาดนี้คือยังเปิดเพลงเต็มเพลงเลย
จะจบแล้วเด้
เอ้า
เหลือท่อนกลางก็จบแล้ว
บ่จะ เปิ๊บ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 ก็จบแล้วกับแปรโซนกับ
อืม ผมนั่งเบิ่งเป็น เป็นตาต่อง่ายเนาะครับนี่เป็นตาเออ
ง่ายอยู่เพลงเพลงจะมังสินบ่ยาก
อา
มันจะมาง่ายๆ
เหลือท่อนฮุกก็คือ จบเพลง
แสดงว่าซ้อมสิบวันพร้อมออกงาน
พร้อม
โอ้
นั
จ้า
ย่
น โอ้
มื้อนี้ก็จำได้เบิดแล้วแน่
นั่น
เออ
อ่าเลิศเลิศเลิศ
แต่ว่าน้องก็มี skill การนั่นอยู่แต่แค่แบบ
อา
มันบล็อกแขนล็อกขาซื่อๆเดี๋ยว
แมน วันนี้พี่วัดปรับ ให้นะคะ
อืม อีก อีกนิดหน่อย อีกนิดหนึ่งครับ
เมืองเบสิกเด็กหน่อยพร้อม
เจ้าภาพเจ้าการ
อาจารย์ทินสวัสดีครับ
แยงวรัญญาพรขอกราบลง
จ้างได้เด้อค่ะ
อ้าวพี่ทิพ่อทินสวัสดีครับ
กลาง
อา พ่อทิน
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาวงนี้ก่อน
เอาไว้ก่อนเพราะชื่นใจ
เจ้าภาพเจ้าการ
อาชื่นใจเจ้าภาพเจ้าการ
จ้างได้เด้อค่ะ
เจ้าภาพเจ้างาน
ว่างว่างอยู่นะคะ ในช่วงนี้ช่วงเทศกาลราคาพิเศษค่ะแล้วก็
อา
เราสิปล่อยไปกับไปจักหน่อย
รับรองว่าแดนเนี่ยเต็มเวทีแน่นอนนะคะ
เพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพแสงสีเสียง
เบสิกมารักมารัก
น่ารัก
เวที
เบิ้ง
จริงๆ
เต็มรูปแบบ
skill
องค์กร
แน่นอนค่ะโชว์การแสดง
อา
แม้แต่ครั้งล่ำเลืองนะคะ
ไม่แน่หรอก
นำทีมโดย
ติดต่อ
จบวันนี้เลย
พี่วัดนะครับ นำทีมโดยพี่วัดนะครับ นี่
เนาะ
ไม่แน่หรอกเปิดตัวมานะอาจจะจบวันนี้เลย
ผู้นำทีมงานผู้นำทีมงานเรา
โอ้
โอ้
บอกไปดอกวัน
อัศจรรย์ใจยิ่ง
อาจารย์ใจยิงอะ
อย่าเพิ่งจบก่อนนักร้องไหลาย
ไปย่างไปพู้นไป
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับ
ไปเวทีเราไป
ของเราแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะไปนู้นเลยนะลูก
ไปค่ะเด็กๆ
ไปรอบคนเลยเดี๋ยวแม่เขาจะไปส่ง
แอดมิน
ฮักแพงวรัญญาพรขอกราบลงกลางใจ
อย่าพรขอขาดลงกลางใจ
แฟนยังจำได้
แฟนยังจำได้
จำได้
ไหม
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 ออกเดินสายทั่วถิ่น
นั
ไปกินข้าวปุ้นบ้านใดก็พากันวิน
่น อุ๊ย พี่วัด
ฮะ
เออเพลงอหย่างเนาะบัดนี้เนาะเพลงอหย่างเนาะ
อืออย่าฝ่าเปิดเลย
เพลงมานะหรือเปล่าเพลงโชว์มานะ
โอ้ยอย่าฝ่าเปิด
เพลงอหย่างเนาะจอดผิดเลยก่อนเนี่ย
ฟ้าวเปิด อย่าฟ้าวเปิด
ให้ผู้ใดนอไปเอาน้ำ
อา กลับมาเวทีนะครับผม น้อง ๆ ได้รับน้ำ น้ำกินท่าแล้วก็นั่งเซามีแรงกันนะครับ
มาพี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไป่ขาย
นี นะครับ
ขายกันเองกับพี่มานะ ขอบคุณพี่นิวด้วยนะ
แต่
อา ขอบคุณพี่นิวนิวนะครับ
เอามาทายกันแล้วเนี่ยต้อง มาทายคลิปไปส่องหลักการทำงานเนี่ย
สองรักการทำงาน
ส่องหลักเขาจะได้ตัดต่อไปทำงาน
อันนี้คือ
นี่ครับน้อง ๆ นะครับ
เราพักซ้อมไปแล้ว
พักซ้อมได้ยกหนึ่งแล้วนะครับผม กินน้ำกินท่ากัน
คือ ตอนนี้ฉากของเรา
แนะนำน้องๆดีกว่า
ตอนนี้คักแพง ตอนนี้ฉากของเราคือเสร็จแล้วเพราะเราเอาแบบนี้เลย คนค่อย
หือ
แม่นี่นี่
ดูไง
ฉากนี้เลยติ
เอาแบบนี้เลยครับ
เอาแบบนี้เลย โอ
เจ้าภาพ้เพิ่นสิบ่จ้างเรา
อกหักเหรอ
อันนี้แค่ขึ้นโค้ง
น้องตาลนะคะแฟนน้องอยู่
อันนี้โครงซื่อๆ
ขึ้นโค้ง
โอ่งเนาะ
ทางจริงอลังการกว่านี้อลังการกว่านี้
ใครแฟนน้องปันมานะคะแฟนน้องปันขึ้นเวทีค่ะ
แดนเซอร์คือเยอะมากแดนเซอร์คือเยอะมากเลยครับ
สัมภาษณ์นะครับ
อ๋อน้องโอม
สัมภาษณ์น้องๆ
ชื่อนางวาลิต
อ่าน้องโอมน้องวลิศ
สวัสดีครับนางเอก 15 ปีเอ้า
อ้าวเอาคือย่างกายไปคือคือพาเขาย่างกายไปซั่นเออนี่ประมาณนี้
พี่ชื่ออะไรคะ
ฟักข้าว
พี่ฟักข้าว
ดีค่ะ บ่เห็นผมให้แล้ว หนูจะไม่ทำผมให้น้องฮักแพง
อีหลาอีหลาคือไปจั่งซั้นลูก
ฝันของ
อิหยัง
เออ ที่เหียน
เป็นจั่งใดมื้อนี้คือเห็นอั่นแดนเซอร์เต้นเต้นเข้ากันง่ายแท้มื้อนี้
เอามื้อนี้มันตื่นเต้นเด้แบบว่า
เนาะ เป็น อืม
หลังจากที่บ่ได้เจอกันหลายมื้อปล่อยให้น้องพักผ่อนตามอัธยาศัย
โตะ เอ่อเดี๋ยวพักผ่อนอยู่ช่วงช่วงพักผ่อนอยู่ครับ
แล้วก็ต้อนรับ ต้อนรับน้องๆมาใหม่
จมอีหยังอีก
แม่น นั่นนะครับว่างๆเพิ่นก็ซ้อมกันอยู่นะครับ
จมอีหยังอีก
มาเละเป๊ะเป๊ะไปตัวทีตัวแดนละตามตามผู้เฒ่า
เพิ่นก็เรียนท่านะครับ
อ้าว
นี่ความขยันนะครับความขยันนะครับ
แต่เรื่องเด้อบ่ได้เบิ่งแต่ลำดวนเงินทองขึ้นเงินให้เป็นเงิน
ความขยันความอยากรู้อยากเป็นนะครับนี่ซ้อมกันนะครับ
อาลำเพลินโชว์ครับขึ้นเวทีครับ ผมลำเพลินโชว์ขึ้นเวทีครับ
อาขึ้นเวทีขึ้นเวที เซาเมื่อยแล้วขึ้นเวทีกันครับ
มาหมอลำวงใหญ่ขึ้นเวทีด้วยลูกมา
ซ้อมต่อ
หิวข้าวกันหรือยัง
อภิวัฒน์อภิวัฒน์ขึ้นก่อนครับ อ่า
น้องๆบิ๊กบูมเดนยังไม่ได้กินข้าวเลย
คลิปนี้ก็ฝากพอแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
เดี๋ยวบ่บ่บ่โดนหรอกจะดู
นี่นะครับ เติมพลังกันไปนำนะครับนี่
เป็นพลังกำลังใจครับ
เอา
มาลูกใกล้เร็วเดี๋ยวปล่อยเร็วเร็วเร็ว
สู้ๆลูก ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคร
เอาเสื้อให้พ่อเบอร์เบอัร์ L ก็ได้
บสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ยังบ่เบอร์ L